จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งความหนืดของเขาเด้อ ตอนนี้ชิมให้เบิ่งพี่น้องเลย อืม อร่อยมากจ้ะอืมโอ้เผ็ด สวัสดีจ้ะพี่น้องของปายมาพอกับอาต้อยกุมภาชาแนลสิบสี่แล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อาต้อยถือว่าพาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นพี่น้องหลังจากที่ได้ลูกชิ้นมาแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรที่อาต้อยไปจำจากช่องเพื่อนๆอาจารย์ท่านอื่นๆมาด้วยจ้ะเด้ออาต้อยก็มาผสมผสานเอาเดี๋ยวอาต้อยขอเขาหมวดผู้ภาษาไทยในเด้อเพราะฝรั่งเขาก็อยากได้สูตรนำเนาะจ้ะเนาะขออาต้อยเว้าไทยนิดนึงเนาะ มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูส่วนผสมกันว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นเราใช้อะไรมั่งจ้ะอันนี้ต้อยก็จะมีแอปเปิลดิบสองลูกแอปเปิลสุกหนึ่งลูกเอามาปั่น มาปั่นเอาเนาะแล้วก็มะเขือเทศจ้ะ มีกระเทียมสด ประมาณสามกีบเนาะกระเทียมกีบประมาณเนี้ยแล้วก็มี มะเขือเทศแบบครีมจ้ะ แบบนี้จะเปรี้ยวรสชาติจะเปรี้ยวมากเพิ่มความเปรี้ยวของเขาเนาะที่อาต้อยใส่แอปเปิลเพราะอะไรอาต้อยชอบให้น้ำมันเข้มข้นขึ้นเนาะแล้วก็มีเกลือประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ มีพริกป่นพริกป่นก็หนึ่งช้อนพูนๆหนึ่งช้อนชาแล้วก็พริกขั่วพริกแห้งคั่วเนาะน้ำมะขามเปียกครึ่งลิตรจ้ะห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะนี่จ้ะ ประมาณนี้ อันนี้สูตรเข้มข้นเลยแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลจ้ะน้ำเปล่าก็ประมาณร้อยห้าสิบ คือแล้วแต่จะกะอาต้อยมาไว้เพื่อผสมที่จะ ปั่นผลไม้อะพี่เนาะเดี๋ยวเรามาปั่นผลไม้กันจ้ะเดี๋ยวต้อยขออนุญาตปั่นแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าใส่ให้ดูก่อนก็ได้ ใส่ไปเลยจ้ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยอะต้อยไม่เป็นไรเนาะนี่จ้ะ วางให้เห็น เกลือเทศใส่ไปจ้ะ เอาต้อยไปจำจากหลายๆเจ้ามาเนาะ ก็มา ดัดแปลงทำเอาเอาต้อยมาเก็บกินโอ้แม่ หล่นเลย เดี๋ยวเราไปปัดกันจ้ะ เสร็จแล้วอาต้อยก็จะเติมน้ำลงไปจ้ะ เดี๋ยวต้อยขออนุญาตปั่นแป๊บนึงเนาะ มาจ้ะพอเราปั่นจนละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผสมเครื่องกันเลยจ้า มาจ้ะอาต้อยจะใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ โอ้แม่ อาต้อยใช้หนึ่งกิโลเลยจ้ะจะเคี่ยวเยอะหน่อยเพราะถ้าเหลือเราก็เอาไปทำ เป็น น้ำจิ้มไก่ได้เนาะ ต้อยจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยจ้า ต้องคนหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อเนาะ แล้วอาต้อยก็จะใส่ นี่เลยจ้ะ ที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ลงไปเลย ง่ายๆจ้ะ อาต้อยไม่มีสูตรอะไรตายตัวอาต้อยก็ทำประมาณนี้แหละจ้ะเหมือนที่อาต้อยบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะ นี่อาต้อยก็จะใส่ เกลือลงไปจะเกลือนี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็นี่ใส่หมดเลยจ้ะอันนี้อยู่ในนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อเพิ่มสีให้เขา อุ้ยแม่ <laughs> เห็นสีแบบนี้ไม่ต้องกลัวจ้ะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปแล้วสีก็จะออกมาแบบโอ้ยสวยงามจ้ะ หมดหลอดพอดีจ้ะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้อาต้อยมีไฟไฟอาต้อยถึงเบอร์หกเนาะอาต้อยเคี่ยวประมาณเบอร์สามจ้ะเดี๋ยวพอมันเดือดอาต้อยก็จะลดลงเหลือเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งเนาะ เดือดประมาณนี้เราก็จะเคี่ยวไปอีกสักหน่อยจ้ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ สูตรที่อาต้อยไม่ไม่ใช้แป้งนะสูตรไม่ใส่แป้งจ้ะ สูตรธรรมชาติเลยจ้ะมันจะได้เก็บไว้กินนานๆเนาะ สูตรนี้เก็บไว้กินได้ก็ประมาณ โอ้ห้าหกเดือนเหมือนกันนะเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มาจ้ากำลังเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวอาต้อยก็จะค่อยๆตักฟองเขาทิ้ง สูตรนี้ไม่อาต้อยจะไม่ใช้แป้งจ้ะ สูตรนี้เดี๋ยวเคี่ยวเสร็จอาต้อยก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาใส่มาใส่พริกป่นเนาะพริกป่นพริกแห้ง แล้วที่เหลืออาต้อยก็จะ เอาใส่ขวดโหลไว้ขวดโหลนี่เราต้องเราลวกเนาะ เอามาลวกน้ำร้อนให้สะอาดแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วก็มาใส่ไว้แล้วก็มานึ่งอีกทีนึงเราจะสามารถเก็บไว้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้จ้ะ เอาไว้ในที่อุณหภูมิแบบ ห้องใต้ดินน่ะ เป็นปีสองปีก็ไม่เสียจ้ะสูตรเนี้ย อาต้อยไม่ใส่ผักชีเนาะเพราะยังไม่มีผักชีผักชีก็ไว้ใส่ตอนเราจะกินจ้ะ เราสามารถใช้ใช้แทนน้ำจิ้มไก่ได้เลยจ้ะสูตรเนี้ย เวลาเราทอดไก่เนาะทอดไก่ทอดเลย เอาไปจิ้มได้เลยจ้ะ แต่ถ้าเป็นสูตรจะทำขายอาต้อยแนะนำเนี่ยได้ประมาณนี้จ้ะ ก็จัดการเลยจ้ะถ้ามีแป้งข้าวโพดเนาะ กะเอาจะแป้งข้าวโพดผสมกับน้ำแล้วค่อยเทใส่แล้วคนคือชอบเหนียวขนาดไหนก็จัดการเอาแบบนั้นเลยจ้ะ เพราะแป้งข้าวโพดก็จะจับตัวแบบเขาจะคลองความเหนียวได้นานนี่ก็เริ่มจะได้แล้วเลยจ้ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวต้อยขอชิมหน่อยจ้ะ อืม ได้ที่เลยจ้ะ ถ้าใครชอบเค็มกว่านี้เนาะ โอ้เมื่อกี้ต้อยลืมบอกอาต้อยเติมเกลือไปอีกหนึ่งช้อนชาเอ้ยไม่ใช่ช้อนชาช้อนนี้นี่อาต้อยลืมบอกไปเป็นเกลือสองช้อนโต๊ะเนาะสองช้อนโต๊ะ รสชาติเป๊ะเลยจ้ะอาต้อยลืมบอกไปเมื่อกี้ นึกว่ากดถ่ายแล้วไปกดกล้องปิดเฉยเลย นะจ้ะน้ำจิ้มลูกชิ้นเราก็ได้ที่แล้วจ้ะ ถ้าใครชอบเหนียวกว่านี้ก็ได้เนาะเคี่ยวให้เหนียวกว่านี้ก็ได้แต่อาต้อยพอแค่นี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวอาต้อยจะมาแบ่งออกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาใส่พริกป่นเนาะจ้ะเนาะและอีกส่วนหนึ่งอาต้อยก็จะเอาใส่โหลหรือใส่ขวด เก็บไว้กินวันหน้าจ้ะ มาจ้ะหลังจากที่อาต้อยแบ่งใส่หม้อมาแล้วเนาะจ้ะเนาะเติมพริกป่นลงไปเลยจ้ะ อันนี้ โอ้โห เผ็ดดากบานเลยพี่น้อง แล้วต่อกินกับลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย เคี่ยวไว้แป๊บนึงพี่น้อง แล้วต่อไปใส่พริกทอดลงไปน้ำจะนิดนึง เห็นถือบนก็เฮ็ดขายนะพี่น้องก็เฮ็ดแนวนี่แหละจ้ะข้าวพริกแห้งลอยไปแนวนี่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องจ๋าของอาต้อยก็แล้วล่ะจ้ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นเบิ้ง บุ๊บ เหนียวแต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่เลยจ้ะจะเฮ็ดอาต้อยเฮ็ดมันสีมันงามจริงๆมันอาจติเป็นมาจากแอปเปิลก็ได้เนาะ แต่ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อกำลังใจอาต้อยนะจ๊ะ ถึงวัสดุดิบอาต้อยมันสิบ่ครบแต่อาต้อยก็ทำออกมาด้วยใจจริงเนาะจ้ะเนาะและสูตรอาต้อยบ่มีสูตรตายโตให้อีหลีเท่าที่อาต้อยบอกต้นคลิปไปแล้วเนาะว่ามีหยังแหน่ไปดัดแปลงกันเอาพี่น้องผู้ใดมักเข้มมักหยังก็เติมกันเอาพออาต้อยกินรสชาตินี่ อาต้อยก็เติมรสชาตินี่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือแต่อาต้อยแบ่งไว้นะอาต้อยก็สิไปใส่ขวดพี่น้องแล้วไปเอาไปไว้ห้องใต้ดินเนาะเพราะตู้เย็นอาต้อยมันเต็ม ไปตั้งไว้ในห้องใต้ดินก็เก็บได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้องล้างขวดให้สะอาดแล้วมันนึ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่และเพื่อนๆด้วยจ้ะ ที่มาติดตามรับชมอาต้อยและที่บ่ข้ามโฆษณาอาต้อย เพื่อนๆผู้ใดที่มาหาอาต้อยถ้าอาต้อยไปหาสาแน่ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่บ่โกรธกันเนาะอาต้อยไปทุกคนจ้ะแล้วถ้าอาต้อยไปหาเพื่อนใหม่อาต้อยไปให้ของขวัญทุกบ้านอาต้อยสิบ่ค่อยคอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิผิดอันกฎเขานั่นแหละ ก็คลิปนี้อาต้อยก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรคนไทยในเยอรมันเด้อจ้ะเด้อสูตรอาต้อยก็อาต้อยก็จำจากเพื่อนๆพี่มาแหละ <laughs> สูตรอาต้อยพะนะเว้าหน้ามึนขนาดจำเข้ามาแต่แท้ โอเคพี่น้องก็ฮักกันแพงกันเด้อจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนแหละจ้ะสวัสดีจ้า